สวัสดีครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วพามาเที่ยวอีกแล้วนะครับวันนี้มาที่อำเภอสันกำแพงเนาะมาชมนี่เลยข้างหลัง
แล้ว
ถนนคนเดินสันกำแพงนะครับ
ยังไงบ้างไม่เคยมาเลยนะลุง
พี่ซองไม่เคยมาใช่ไหมครับ
ใช่
ลุงเล็กก็มานานมากแล้วเนาะวันนี้พามาชมบรรยากาศครับว่าถนนคนเดินที่สันกำแพงเนี่ยจะเหมือนที่ในตัวเมืองเชียงใหม่ไหมนะครับถนนคนเดินเนี่ยมีทุกวันเสาร์เนาะ
อืม
เรามาดูกันนะครับช่วงเย็นๆแบบเนี้ย เรามาเดินดูเพื่อได้อะไรไปกินครับเฮ้ตามไปเลยครับ แหมตรงนี้ก็ เป็นทางเข้าออกนะครับนี่ เข้ามาเราก็เจอของกินเลยพี่ซอง อะไรอ่ะ อุ้ย อันนี้อะไรอย่างครับ
ไก่ใต้น้ำเจ้า
ฮะ
ไก่ใต้น้ำค่ะ
ไก่ใต้น้ำ <laughs> อ๋อต้มไก่ใต้น้ำมันเป็นอาหารที่ไหนครับ
อาหารใต้ค่ะ
อาหารใต้อ๋อโอเคขอบคุณครับ ต้มไก่ใต้น้ำ
ลุงเห็นแล้ว
ยังไงวะ งงง <laughs> เราไม่เคยเจอเนาะนี่โอ้พี่ซองของกินเพียบเลยวะ เนอะ
โอ้เล็งไว้ก่อนแล้วกันนะ
ลุงเล็กไม่ได้มาเป็นเกือบ10 ปีอะ10 กว่าปีอะ นี่ดูบรรยากาศนะครับมี ของกินเยอะแยะเลย
หมดแล้ว
นะโอ้ยมีต๊อกบกกีด้วย
ก็มีนะ
มา เนี่ยฮะโอ้ ไม่น่าเชื่อเนาะดู มาล่าครับมาล่ามาล่ามาล่าก็มี โอ้มัน กว้างเหมือนกันนะพี่ซอง
นั่นน่ะ
มันยาวถึงนู่นเลย
โอ้
โอ้
กินเยอะมาก
สักกิโลหนึ่งได้เนาะพี่ซองเนาะ
น่าจะได้อยู่
ดูโอ้
หมึกไทย
นี่อะไรไข่หมึกครับไข่หมึก ไข่หมึกทอดนี่
จ้า
จ้อกุ้งกับจ้อปูนะครับ โอ้มีดนตรีด้วย
เด็กนักเรียน
พี่ซอง เด็กนักเรียนเนาะน่าสนับสนุน เดพี่ซอง เอาไปให้น้องหน่อยไหม สนับสนุนเปิดหมวกนะ
มีไหม มีแสงไหมไปเลย
มีเหรียญมีเหรียญ เดี๋ยวเอาเหรียญไปให้น้องๆก่อน ครับ มี งานอดิเรกแบบนี้น่าสนับสนุน <laughs> แต่เราก็มีไม่เยอะเนาะ <laughs> นี่
ให้ตามศรัทธา
ต้องรอแฟนๆกดไลค์เราเยอะๆครับเราจะได้มีตังค์มาบริจาคน้องๆเยอะๆโอ้ยซูชินะครับ
เล็งไงก่อน
อันนี้น่าจะโดนพี่ซองอีกแล้ว นี่นะครับ อู้ ของกินทั้งนั้นเลยอ่ะเข้ามา น่าจะเสร็จพี่ซองหลายอย่างเลยนะเนี่ย เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ยกุ้งถัง กุ้งถังทะเลถังนะครับ ที่สันกำแพงโอ้คุณยายขายด้วยนะครับมาอุดหนุนกันได้นะครับผม ถนนคนเดินสันกำแพง
น่าสนใจนะเนี่ย
นี่บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนครับ โอ้ เยอะมาก <laughs> เราไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะเยอะขนาดนี้ โอ้ ถ้าแฟนๆนะครับมา ต่างจังหวัดมาเที่ยวเชียงใหม่เนาะแล้วมาเที่ยวแม่กำปองเนี่ยเสร็จวันเสาร์เนี่ยลงมาทันได้เลยเนาะ
นะใช่
แวะได้เลยเนี่ย โอ้ เราไม่น่าเชื่อคนเยอะมาก พอๆกับในเมืองเลยเนาะพี่ซองเนาะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
นี่อะไรไข่ปาล์มเนี่ย ไข่ปาล์มไข่ปาล์มกับข้าวจี่ครับ ไข่ปาล์มข้าวจี่มีข้างในด้วยดูสิ
ไปดูไหม
อันนี้เป็นข่วงสันกำแพงครับไปดู หน่อยไปดูหน่อย โอ้
ข้าวปลูกง่ายละ
ข้าวปลูก
ตะกี้แม่กำปองก็มีนะ
นี่ข้าวปลูกงาครับ เป็นอาหารเหนือ โอ้ อันนี้ก็ เป็นบ๊วยครับบ๊วย รวม เลือกได้โอ้ แน่ มีเยอะแยะครับ นี่มาล่าก็มี มาล่าเยอะมากครับเชียงใหม่เมืองมาล่านะครับตอนนี้ โอ้ข้างในมีของเล่นให้เด็กนะครับ แล้ว
ไหลส้มตำ
อู้ อันนี้อะไรยำครับร้านยำ <laughs> ร้านยำนี่มาอุดหนุนก็ได้นะครับผมนี่ ลูกชิ้นหนึ่ง ว้าว โหเนี่ย คนรักของกินนี่
มีเท่าไหร่หมดอ่ะใช่
ฟินเลยนะ โอ้ เยอะมากเยอะมากดู
นี่เราก็เล็งหลายร้านเหมือนกันนะ
โหพี่ซองดูคนนี่ครับ โอ้ยคนเยอะมากเลยเนาะ เนี่ย
เราไม่ได้มาโซนนี้กันเนาะ
เราไม่เคยมาเลย ลุงเล็กมาตั้งแต่สมัยมันเปิดใหม่ๆอ่ะ สิบกว่าปีที่แล้ว
นานมาก
หลังจากนั้นพอไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วไปอยู่ในเมืองก็ไม่ได้มาอีกเลย โอ้โห ไม่น่าเชื่อ โอ้ดูสิครับ ขนมโตเกียว ที่โตเกียวมีไหม
ไม่มี
ไม่มีเนาะมีแต่บ้านเราเนี่ยโอ้มีน่ากินมากเลย หอยพี่ซองหอยแม่เลยครับ ของกินเยอะแยะมากมาย ใช่ กินแมงภู่ได้แต่ไม่ควรกินแมงลมครับ เดี๋ยวกลางคืนมันจะดีด <laughs> ฮะ เฮ้ย อันนั้นอะไรครับ
ไส้
อยากรู้ก็ไปดู
อั่วหรือไส้ย่าง
<laughs> อยากรู้ก็ไปดูนี่ข้าวซอยก็มีครับ นี่คืออะไรอ๋อ หมูย่างเนื้อย่างนี่เองครับ โอ้ เป็นหมูย่างครับ ดูนะครับ นี่หมูย่างครับผม ไปต่อครับไปต่อ โอ้สันกำแพงบ้านเรานี่เองนะครับ สันกำแพงก็มีของดีมากมายเนาะ
ใช่
ทั้งร่มบ่อสร้างนะครับ กระดาษสาต้นเป่า แล้วก็ถนนคนเดิน โอ้เนี่ยกระปุงกระเป๋าพี่ทรง
น่ารักนะ
80 บาท 70 บาท 80 บาท
ถนนคนเดินเลยอ่ะ
ใช่
ราคาพอๆกัน
เนี่ยกางเกงหลากสี โอ
ก่อนได้ค่ะสังราศีไม่ตกจ้า
้ โห มันไกลบ้านเราเนาะเราเลยไม่รู้ว่ามัน ใหญ่โตโอฬารขนาดนี้ ดูสิครับ
โอ้ทาโกะทาโกะ
อย่า โอ้ มีหมดครับ ญี่ปุ่น จีน ไทย ฝรั่ง เกาหลี
มีหมด
มีให้เลือกนะครับ ของที่ระลึก ทั้งหลายทั้งแหล่ นี่
เขา
โอ้
โอ้นี่ผัดไทยเนี่ย
นี่ซูชิก็มีแล้วครับพี่สอง นี่ผัดไทย ผัดไทยน้อย
เอาอะไรดีจ๊ะ
ครับ เนยกรอบนี่เนยกรอบ ก็ ขนมเส้นน้ำเงี้ยวนะครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่ก็ นี่กุ้ยช่ายครับกุ้ยช่าย
นะ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่ก็มีทางเหนือเป็นส่วนใหญ่
ใช่
นะครับ
แต่ละจังหวัดมันก็จะทำต่างสูตรกันนะ
คนละสูตรกันใช่น้ำเงี้ยวเชียงใหม่น้ำเงี้ยวเชียงรายน้ำเงี้ยวลำปางแพร่อย่างเงี้ยมันก็ต่างสูตรกันไปนะครับแต่
แพร่ รสชาติก็ไม่เหมือนกัน
ส่วนมากก็จะมีทางเหนือ
โอ้บราวนี่
บราวนี่บราวนี่นี่ โอ้
โอ
ไม่น่าเชื่อเลยพี่ซอง
้
มันคนเยอะขนาดนี้
ลุงยังเจริญหูเจริญตานี่ล่ะ
ใช่ใช่ใช่ มีโอกาสมาเที่ยวเชียงใหม่นะครับถ้าวันเสาร์เนี่ยแวะมานะครับแต่มีทุกวันเสาร์เนาะตั้งแต่ช่วงเย็นๆไปจนถึงแบบ 4-5 ทุ่มเนี่ย โอ้เดินชิวกันได้เลยนะ ของกินพื้นถิ่นก็มีเนาะ
ใช่หลายอย่าง
ของกินพื้นถิ่นก็มีเยอะ ของ นานาชาติก็มีเยอะ
นะ
ใช่ น่า โอ้
ตับไก่เนื้อไก่อู้น่ากินนะ
โอ้ เนี่ย
เพาะปลา
ที่นี่ก็มีมา10 กว่าปีแล้วเหมือนกัน เนาะเป็นถนนคนเดินยุคแรกๆร่วมสมัยกับที่ท่าแพ
นานละ อืม
ใช่ตอนนั้น
แต่นี่กำลังเพิ่งเคยมาเดินครั้งแรก <laughs> เพราะเราเป็นเด็กในเมือง
<laughs> ใช่ แต่ลุงเล็กอ่ะเมื่อก่อนนะบ้านอยู่แถวนี้ก็เลยมาบ่อยพอย้ายเข้าไปอยู่ในตัวเมืองแล้วก็
ไม่ได้มาเลย
ไม่ค่อยได้มาแล้วไม่ได้มาเลยดีกว่า เนี่ยกลับมาเราก็เฮ้ยรู้สึกตื่นตาตื่นใจ เนี่ยครับ ดู เยอะแยะมากมาย โอ้แล้วก็แบบที่ไม่น่าเชื่อคือคนเยอะมาก
นะ
เนี่ยเหมือน
อาจจะมีนักท่องเที่ยว ปีกจากในเมืองมาเที่ยวตรงนี้ก็ได้นะ น่าจะมีบ้างนะ
จริงๆ ถ้าส่วนใหญ่ที่เนี่ย
หรืออาจจะเป็นคนพื้นถิ่น
จะเป็นพื้นถิ่นเป็นส่วนใหญ่ครับ เพราะว่ามันคนนักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยรู้จัก
อืม
เท่าไหร่ แต่ถ้าเห็นคลิปเราอาจจะรู้จักละ
<laughs>
<laughs> รู้จักจากลุงเล็กกับพี่ซองนี่เอง
ตามมาจาก
KANGHOH CHANNEL ครับโอ้นี่หอยทอด
โอ้น่ากินนะ
หอยทอดกระทะยักษ์นี่ดูครับ
น่ะ
กินไหมครับโอ้ สุดยอดครับ เดี๋ยวให้พี่ซองเล็งไว้ก่อนเนาะแล้วเราจะซื้ออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เล็งไว้หลายอย่างแล้วเนี่ย
เล็งไว้หลายอย่าง โอ้โห ดูเสื้อผ้าก็มีครับ โอ้เยอะมาก นี่มันไกลมากพี่ซองดู ถึงตรงนู้นนะ
เอ๊ะ
เห็นไหม
โอ้
ประมาณเกือบกิโลอ่ะ
เอาลองเดินเดินไปดูก่อนนะ
เราเดินไปดูก่อนครับ มันก็มีฝั่งนู้นด้วยนะครับ มีขาไปและขากลับ มีสองฝั่ง และมีตรงกลางด้วย
<laughs>
ดูสิ ร้านนะครับโอ้หลายหลายร้อยล้านเลยนะคิดว่า
ใช่ เยอะแทบทุกร้านเลยนะ
นี่
คนรอต่อคิวนะ
ใช่แล้วดูคนนะครับค้าขายกันดีครับเราเห็นบรรยากาศแบบนี้เราก็รู้สึกดีใจเนาะ
ใช่
หลังจากที่มันเงียบเหงาเพราะโควิดมานานเนี่ย
อุ้ยโอ้รถไฟไหม
โรตีสายไหม แน่ไม่ต้องไปไกลถึงอยุธยานะครับ สันกำแพงก็มี
นะ20 บาท
เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะพี่ทอง หรือจะเอา
เดี๋ยวก่อนก็ได้
<laughs> หรือจะเอานี่ถามเหมือนแบบ
เดี๋ยวมันจะถือเยอะไป เหมือนท้อย
จะต่อยกัน
ท้าต่อยอะ
<laughs> หรือจะเอาเนี่ย นะครับเสื้อผ้าก็มีนะครับ ไม่ใช่มีของกินอย่างเดียวเนาะ นี่กาแฟสด30 20ดูสิ โอ้
กินกาแฟตอนนี้คงดี
นี่เสื้อผ้าเมืองครับ เสื้อผ้าเมือง นี่ มาซื้อกันที่นี่ก็ได้นะครับ โอ้ เนี่ย ถ้ามีเวลานะครับ มาเที่ยวเชียงใหม่เนาะวันเสาร์ ถ้ายังไม่รีบไปไหนเนี่ยแวะมาที่สันกำแพงได้ครับผม
ว่าจะมา
ปัก GPS ไว้เลยอำเภอสันกำแพงนะครับ เดี๋ยวมันก็มาเอง เนาะเรา
<laughs>
นี่ของขายเยอะมากครับ
มีทุกอย่าง
ใช่
อยากได้เสื้อใหม่รองเท้าใหม่หรือของกิน
โอ้แล้วแต่เลย แล้วแต่ตามสะดวกเลยครับ
นี่กางเกงอย่างนี้ก็มีนะกำลังฮิตเลย
แล้วแต่จะสรรหา กางเกงช้าง
โอ้ยตอนนี้ฮิตมากฮิตมากในหมู่วัยรุ่นเชียงใหม่
นั่นน่ะสิมันฮิตมาจากอะไรพี่ทอง
ก็นั่นน่ะก็ยังงง
ไม่เข้าใจว่ามันฮิตมาจากอะไร
<laughs> ตอนนี้คือคนฮิตใส่กันมากเลย
นี
หรืออาจจะฮิตจากคลิปเราที่เราเคยพูดไปเมื่อคลิปก่อนๆ
่ เสื้อเมืองครับ อาจจะตามเรามานะ
<laughs>
<laughs> เราก็แอบเข้าข้างตัวเองนิดหนึ่ง <laughs> ดูสิ ไกลมาก เนี่ยเท่าที่ดูก็ส่วนใหญ่จะเป็น ละแวกเนี้ยแหละครับ มาเที่ยว เราจะไม่ค่อยเห็นนักท่องเที่ยวแบบต่างชาติหรือว่าอะไร
นะ
มากกว่า ไม่เหมือนกับในเมือง
ไม่เหมือนทางในเมือง
ไม่เหมือนแบบ
ถนนคนเดินวัวลายวันอาทิตย์เนี่ยนะ
วันอาทิตย์วัวลาย เนี่ยครับ นะฮะเราก็เดินพาชมบรรยากาศ คนเยอะทุกร้านเลยดูสิ
นะของคิวทุกร้านเลยอ่ะ
เนี่ยของกินเนี่ยนะ สุดยอดเสือเลย เดี๋ยวเราถ่ายให้แฟนๆดูก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อย ซื้อของเรา <laughs> ของเล่นครับ นี่ เพลงเมืองนี่มีลิขสิทธิ์ไหมครับ
มีแหละ
<laughs> เราจะโดนไหมอ่ะไม่โดนเนาะ <laughs> เพราะว่าเราพูดไปด้วย
ก็พูด
โอเคนะครับ
บอกว่าแน่นอน
ตรงนี้ก็ จะ โล่งๆนิดนึง นะครับโอ้มีแก้วเยติด้วยเนี่ย
เราไม่อยากได้ถุงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ลายสวยๆ หอมน้ำหอม นี่อะไรฝรั่ง
เรื่องร้านสายไหมมีเขาฮิตกันมากเลยเนาะเป็นหลายร้านอ่ะ
ฝรั่งนะครับฝรั่ง มันอร่อยครับ
นี่ราคา
นี่ มีน้องร้องเพลงด้วย แต่เราให้วงเมื่อกี้ไปหมดแล้ว <laughs> เราเจอน้องช้าไป นะครับ เนี่ยพี่ซองดูของกินขายดีกันทุกร้านเลย นี่อะไร อุ้ยฝ้ายไก่และกระดูกโอ้โห เนี่ย เผลอๆบางทีไก่แบบพวกนี้นี่อร่อยกว่า KFC นะ
จริง
อันนี้คือความคอหอสตความคิดเห็นส่วนตัว <laughs> เฉาก๊วยนะครับนี่ cosmetic ก็มี ดู โอ้ นี่เราเดินมาก็ เกือบสุดแล้วนะ
เกือบละเกือบจะตึกแล้วใช่ไหม
โอ้แต่ก็ยาวจริงๆครับ ถือว่าเป็นถนนคนเดินที่ใหญ่อีกแห่งหนึ่งของเชียงใหม่เลย
นะ
ใช่ครับ
ไม่คิดว่ามันจะแบบขายของเยอะขนาดนี้นะเนี่ย
อันนี้รู้อยู่แล้วว่ามันขายเยอะแต่ว่าไม่น่าจะเยอะขนาดนี้ <laughs> เอ้ยจำไม่ได้ว่ามันเยอะขนาดนี้
เอ๊ะยังไง
อ๋อ ดูกันไปนะครับผม คลิปนี้ก็รันให้แฟนๆดูยาวๆเช่นเคย เราชอบถ่ายคลิปสไตล์ยาวๆนะครับ แน่ ก็เหมือนพาแฟนๆมาเดินกับเรานั่นแหละ
นะ
ผ่านคลิปนะครับ นี่อันนี้ก็ กระบองเพชรนะครับแม่กระบองเพชรก็มีให้เลือกนะครับโน่ กระบองเพชรกระบองเพชร คือมีทุกสิ่งให้เลือกสรร แล้วแต่เลยนะครับ ชอบอะไร ซื้ออันนั้นครับ
ไปกินอะไรมีทุกสิ่งอย่างซอสตำยังมีอ่ะ
นี่ โอ้ ต้นไม้
ปลาตักเหรอ
ปลากัด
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 อ๋อนึกว่าปลาตัก
ปลากัด เนี่ยปลากัด เห็นไหมปลากัด
ปลาตักก็มีตัว5 บาท
ปลาตักก็มี
ปลาตักขึ้นอ่ะเออตักตักใช้ช้อนตัก
ตัว5 บาท ตรงนี้ถ้าซ้ายมือนี่เป็นข้างในจะเป็นตลาดสันกำแพงนะครับเป็นตลาดสด หวยก็มีหวย พรุ่งนี้รวยนะครับ นี่อันนี้เป็นตลาดสันกำแพงครับตลาดใหญ่ที่สุดของสันกำแพง ขาย เป็นตลาดสดเนาะ โอ้อย่างนี้เราก็อาจจะต้องแวะมาบ่อยๆ ถ้ามีเวลาเนาะแต่มันไกลบ้านเรานิดนึง
ใช่ ไม่ดังมากค่อนข้างเยอะเลย
วันนี้ วันนี้คือ แวะมาเก็บบรรยากาศให้แฟนๆชม นะครับ ปลาหมึกปลาหมึกนี่ โห เนี่ยโปรเจกต์อีกไม่นานเราจะพาไป เดินตลาดต่างประเทศบ้าง
นะอยากไปบ้างนะ
นะ แถวอาเซียนเพื่อนบ้านเรานี่แหละ เพราะว่าเปิดประเทศแล้วเราก็อยากจะไปเที่ยวบ้าง อุ้ยหมูปิ้งหมูปิ้ง หมูปิ้งไฟลุกครับหมูปิ้งไฟลุก โรตีก็มีนะครับโรตี
ไก่ป๊อปไก่ไร้กระดูก
ไก่ไร้กระดูกก็มีนะครับนี่ โอ้ สุดยอดเลยครับอันนี้กี่โมงแล้วพี่สองครับ
กำลังจะทุ่มละ
โอ้ทุ่มหนึ่งนะทุ่มหนึ่งนี่คนเยอะขนาดนี้เลย ดูสิ
6 โมง
โอ้ นี่ผักก็จะหมดแล้วเนี่ยครับดูขายผัก
ใช่
แวะมากันครับ ถ้าเบื่อในเมืองเนาะ เบื่อในเมืองก็สันกำแพงก็ได้
เอามาเที่ยวกันสักนิดหน่อย
มาเที่ยวได้มาเที่ยวได้สันกำแพงห่างจากในตัวเมืองแค่10 กว่าโลเอง ไม่ไกลนะครับ ไม่ไกลมาก อ่ะ เกือบจะหมดแล้ว ตรงข้างหน้าก็ เป็นเสื้อผ้านะครับ เราก็ พอแค่นี้แล้วเนาะพี่ซอง
โอเค
นะครับ นี่เป็นบรรยากาศ นี่อันนี้ก็เป็น สามแยกนะครับ
ยำขนมเส้นเดี๋ยวก่อน
มองย้อนกลับไป โอเค เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเราด้วยนะครับผมแล้วเราจะพาไปเที่ยวอะไรแบบนี้อีกบ่อยๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ